หน่อยลูกพี่ เดี๋ยวกุ้งกี้หลุด เบาๆหน่อย เอามุมไหนจะได้สองคันพี่น้องเดี๋ยวหามุมกัน หามุมไม่ได้สองคันกัน อ่ามีสองคันเลย เก็บบรรยากาศรอบค่ำพี่น้องสักอีกสักคลิปหนึ่งก่อนกลับบ้าน น้ำเริ่มออกมาน้ำเลยน้ำแตกน้ำแตนมาแล้ว เจ้าของนาบอกว่าเอาลงอีกก็ได้เด้อเจ้าว่าได้ลึกๆเด้อ แต่รถมันลงไม่ได้เด้อรถ ดู โอ้ ยังมือยังไม่สมังนะพี่น้อง ยังมือสมัครเล่นอยู่ แต่ก็พอได้ มือไม่หมัง ขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมังเอง แกไม่ได้ทำแรงนะ บูทไม่ได้หลวมหรอกบูทมันสึกเฉยๆไม่ได้สึกได้แล้วมันไม่ได้หลวมไม่ได้หลวมอะไรหรอกบูทมันสึก ไอ้ฝากระโปรงอยู่ตรงนั้นเด้อให้น้องเด้อ นู่นมือฉมังอยู่นู่น ถ้ามือฉมังแท้นี่ ไม่จะเก๋าแต่รถนะคนขับก็เก๋าด้วยเด้อ อาจารย์เตี้ย โอ้มันจะเทียนมาถึงนี่เลยเด้อ จะเอาคันไหนก่อนพี่น้องเอาคันนี้ก่อนเนาะเอาจะมักซิกก่อน เพราะมันอยู่ใกล้ หลวงสุดมือเหมือนกันเด้อ เอ้ยน้ำมันไฮดรอลิกมันร้อนหมดเลยพี่ทำไมมันเหมือนไหม้เลยกระบอกมันนะ ไอ้กระบอกไฮดรอลิกแกนไฮดรอลิกทำไมมันเป็นดำๆเหมือนกันนะ ถ้าจัดทรงใหม่ดีๆนี่ยังยังยังเทพเลยนะจะมาร์คซิกนี่ จัดระบบดีๆนี่ อ่ะมาพักแล้วเอาคุณปูคุณปูยังไม่พัก เออให้นั่งมั่ง นั่ง ขา เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูที่เทนะพี่น้องถึงไหนกันแล้ว กับหัวหน้าปลา รับบท เกียรติเด้อ ไป ถ้าไม่ไปเดินมือโดนมือคุณปู่เด้ ตัวนี้ก็สองสิบนะพี่น้องเบก้าคันนี้ อันนี้ก็สองสิบอันคันกำลังจะลงมานะก็สองสิบเหมือนกันเลยนะ มีเด็กก้าอยู่สามคันบ่ ไม่รู้กี่คันจำไม่ได้ มาลูกพี่ทำไมไม่ลงมา ไปจอดคุยกันก่อนบ่ จะเลิกหรือยังเราว่างั้นบ่ คนละเที่ยวพอคนละเที่ยวพอจะมาคุยกันก่อนแน่ เดาแล้วว่า ไม่รู้ไม่รู้ลูกพี่แกคุยอะไรกันเนี่ยแต่ผมเดาๆเฉยๆ ไปโน่นบ่ลูกพี่ ไม่มานี่บ่ ให้คันนี้เข้าเลยให้ล็อกกี้เข้าบ่ล็อกกี้ก็มา เดี๋ยวคุณปู่หาดินก่อนก็ มาดูเข้าพร้อมๆกันใครจะเต็มก่อน เนี่ยคนละตักนะคนละจ้วงนะ วางดินพร้อมกันไหม คุณปู่ได้วางก่อนนะนี่คุณปู่วางก่อน อ่าถอยมาอีกยังไม่วางนะพร้อมๆกันเลยนะ เนี่ย อ่าคันไหนอันนี้วางก่อน แต่คนละตักเหมือนกันเนี่ยวางก่อน อ่า คุณปู่วาง เออยังไม่ค่อยได้จ้วงแล้วคุณปู่เมื่อไหร่จะวางวางยังไม่ได้ที่บ่ ยังไม่ให้นะ จัดรถยังไม่ได้แกยังไม่วางนะ คุณปู่เขาได้สองตักแล้วนะคุณปู่นะ เออเดี๋ยวเขาแซงกันเด้อ เจ้านี่ล็อกกี้นี่เข้าที่หลังเด้อ อ่า มาดูวาดวงสวิงพร้อมๆกันนะพี่น้อง เขาได้สามตักแล้วนะคุณปู่นะ ช่วงที่สามแล้วเด้อ ก็จะแซงกันก็ตอนนี้แหละ อันนี้สามนะ อันนี้สอง ไปถ่ายมุมไปถ่ายมุมนู้นมันย้อนแสงพี่น้องจะเห็นสองคันนะแต่มันย้อนแสง เดี๋ยวจะไปมุมนู้นดีกว่าอันนี้สี่แล้วเด้อ อันนี้สี่ตักแล้ว สี่ตักคุณปูตักที่สามบ่ อันนี้ตักที่ห้านะ แม่นบ่แม่นบ่ตักที่ห้าบ่ หรือตักที่ห้าหรือตักที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเกียร์ดินมาใส่ข้างหน้าอีกตักหนึ่ง ยังไม่พอ พอแล้วบ่ไปแกว่าไปไปก็ไป เดี๋ยวให้ลูกพี่นิ้วใจก่อนมาแซงกันปากบ่อไม่ได้เด้อ เอาไปก่อนแค่ว่า ขออนุญาตกันด้วยเด้อ ต้องขออนุญาตกันด้วยแล้วค่อยเต็มก่อนเข้าไปก่อนเด้อแค่ว่า คุณปู่เจ้าช้าไหมเขาแซงกันแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ช้าตอนตักนะ ช้าตอนหกล้อเข้าประจำที่ ประจำที่ไม่นิ่งแก เดี๋ยวเวลาออกออกยาก แกเลยไม่ให้ดิน แต่คุณปู่จะจัดหนักกว่าหน่อยนะคุณปู่ประมาณหกตัก ยังไม่พอป่ะคุณปู่ คุณปู่ประมาณหกตักนะเนี่ยห้าตัก สายคันเร่งมันยาวบ่คุณปู่มันเร่งไม่สุดสายคันเร่งมันยาวว่ะ มันเป็นยังไง โอ้เบาหน่อยลูกพี่ นี่ได้สองคันนะไป ห่างกันไม่แก่ไม่นาทีหรอก ใกล้เลิกงานแล้วบอกผมด้วยนะลูกพี่ได้ ไปไหนคุณปู่ ปู่ถอยไปไหน เอามุมไหนมุมนี้ก่อนมุมนี้เห็นทั้งสองคันไหมพี่น้อง เห็นไหม มันย้อนแสงนะผมไม่เห็นนะ มันย้อนแสงหน่อยๆ คุณปู่คุณหลาน ควันโชยๆไปด้วยกันทั้งสองนั่นแหละ แต่คันนี้มากับมาร์คซิ่งถ้าเก็บสภาพดีๆเนี่ย ไวนะเร็วนะคล่องตัวนะรุ่นนี้นะ ไอเสียตะแกยังไม่ได้เก็บเลยยังเดี๋ยว รอหน้าฝนก่อนเดี๋ยวแกจัดแกว่า แกเพิ่งเอามาไม่ได้กี่เดือนเอง มุมดูทั้งสองคันนี่ เห็นเต็มเต็มจอเลย รอ ดินตักอีกพรุ่งนี้คงหมดพี่น้องคงได้ย้ายบ่อ พรุ่งนี้ได้ย้ายบ่อเนี่ยพรุ่งนี้ก็ย้ายประมาณค่ำๆนั่นแหละ อืม เก็บมุมสามเหลี่ยมแล้วคุณปู่ เก็บไปที่สวยเลย ฝีมืออาจารย์เตี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแกกำมือก่อนใช่ไหม รอฉันหน่อยฉันกำมือก่อน แต่แกสู้ดินแข็งอยู่นะ อืม เสียงเครื่องแกนิ่งดีนะ แต่ควันโชยๆหน่อยแต่เสียงเครื่องนิ่งดี ปั๊มสู้ดีอยู่ โน่นดูควันแกไหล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  รอ รอก่อนลูกพี่เราก็รอเหมือนกันนะ มาเข้ามาเลยมาทีเดียวสามคันใครชอบตรงไหนเข้ามา ไอ้หน้ารอเข้าไปหามักซิกบ่ ไออดีตเคยรอเข้ามานี่หาคุณปูนี่ นี่เข้าไหน ตัวแรงบอกเข้าไหน มา ทำไมไม่มีใครเข้ามาหาคุณปู่สักคันเลย ทำไมพวกเจ้าไปโน่นล่ะลูกพี่ไม่มานี่กันหมดล่ะ เออ เออ มา มาพร้อมกันทำไมไม่ให้คุณปู่เลยคุณปู่ใส่ให้ ตัวแรงลงไปโน่นนะ แต่มุมนี้ลูกพี่เออแกก็ แกกลัวไม่เห็นรถป่ะมาเห็นอยู่ แต่งตัวรอเลยนะ พี่สุดรอนี่พี่สุดรอเดี๋ยวแต่งตัวรอเลย ประลองความเร็วกัน คนละตักแล้วนะ แล้วมุมนี้นะพี่น้องเห็นทั้งสองคันไหม เห็นไหม อะไรคุยอะไรกันอีก ผมมวนคุยกันเล่นเลยเดี๋ยว คุณปู่ตักเต็มก่อนเลยอย่าบอกว่าเดี๋ยวแก่ๆต่อให้ก่อนไม่ได้เลย คุณปู่ไม่รอเลย สู้แข็งเลยนะพี่น้องดินตรงนั้นดินแข็งเลย คุยเลยกันจะเลิกงานแล้วบ่ โปรเกนรั่วบ่ เกนรั่วหรือโปรเกนแตกกันหมดแล้ว เสียงอะไรคุณปู่เวลาสวิงนะ ฮะ เสียงอะไรเวลาสวิงดังกึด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  นะ เวลาคุณปู่สวิงมันดังกึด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 นะพี่น้องได้ยินไหม ลูกปืนบ่ ได้ยินไหมพี่น้องได้ยินไหม ที่แรกผมนึกว่าเสียงกุ้งกี่นะไม่ใช่นะ นี่ ยังไม่พอบ่ เดี๋ยวใส่ให้อีกได้ไป คุณปู่ใส่เจ้าสุดรอ เดี๋ยวๆฟังดูอีกทีก่อนพี่น้องเสียงอะไรไม่ใช่หรือผมหูฝาด ฟังอีกหน่อย สวิงฝั่งนี้ไม่ดังมันสวิงไปฝั่งโน้นถึงดัง นี่เสียงอะไรบูทบ่ บูทไปบูทไปอาร์มบ่ ฝั่งสวิงฝั่งนี้ไม่ได้ยินพี่น้อง ไม่ใช่หรอกผมหูฝาดเฉยๆหรอก เนาะ คุณปู่แกไม่เป็นไรหรอก ผมจะหูดีไปหน่อย สำหรับคลิปนี้ยาวนะพี่น้อง ได้จบกับเจ้าตัวรอ คู่กับคุณปู่ เจ้า ซี เอช เค เอช เค สองสี่ ทำงานด้วยเสียสมโอ เนี่ยช่องนี้คันนี้มีสติกเกอร์ดินด่วนเลยนะ ลูกพี่แกลูกพี่ดินด่วนมาถึงนี่เหรอลูกพี่ดินด่วนมาถึงขอนแก่นเลยวะเจ้า มีติดสติกเกอร์ดินด่วนด้วยนะนี่นี่เดี๋ยวได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู รถดัมซิ่งดินด่วนนี่ มีสติกเกอร์ดินด่วนด้วยนะไม่ธรรมดานะไอ้น้อง เราได้ออกช่องดำดินดัมซิ่งดินด่วนวะ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะกับช่องออมสินออนทัวร์คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปลูกพี่เต็มแล้ว อืม บางโคนเจ้ามันจะขาดหรือมันเป็นอะไรถึงเป็นอย่างนั้นล่ะลูกพี่ทำไม ลงฝั่งนึงฝั่งนึงเป็นอย่างนั้นล่ะ หรือเป็นไร มันเสียทรงแล้วได้บางฝุ่นเจ้า